เฮ้ยเอ้ยเฮ้ย
รถจอดเด้
มันนั่นอยู่มันมันหนักกันแต่ว่า
เอ้ยสบายดีพี่น้องเนาะ
คือบ่ได้ยินเฮาหั่นนะ
สบายดีป้าลุง
มื้อนี้ พาลูกสาวออกตลาดพี่น้องเอ้ย
จะลืมนะมั้ง จะกะสิให้ยักเนาะใหญ่ขึ้นเนี่ย
นี่ดู
ไห้เด้ไห้เลยเด้
ฮะ
ไป
เป็นไง
ไป
ดีใจเว้ย
เฮ้
ดีใจเว้ย
ยขี่รถบ่
เอ้ยดีใจว่าได้ขี่รถนี่เออยิ้มเป๊ะยิ้มเป้ยนี่
แม่นบ่หยิบเปิดหยิบเปิด
ฮะ
<laughs> นั่นได้เหยยืดยืดเด้อ
มันใหญ่เคยยืดว่ะเอ้ย
ตู้ก็ไปตู้เพิ่นมาเมื่อกี้นี่
มาลานไปตลาดปะบ่ อ้าวบะนี่
ที่นี่ก็ยังว่าคือได้ยินเสียงแล้ว
เออ เฮ้ยว่ะ
ว่าอยู่อีแม่ก็สิมาเด้ คายเขาบุ่นบุ่นเนาะ
เออ
ข้างค่ายได้
โอ้ยเราความสามเชื่อได้สิว่า
ว้าย ไปไปพี่น้องไปออก ตลาดก่อนซื้อของกินก่อนเพราะว่าจิ เดินทางขึ้นเหนือแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเอาเข่าอันที่ว่าสีเมื่อวานนี่ก่อนไม่ได้เอาเมื่อวานนี่ ปะไว้ สีสีกระสอบวานนี่อ่า สีกระสอบมันขายก็ได้เงินเจ็ดแสนแปดสิบพันหนึ่งพี่น้องเลย ได้หน่อย
มันโลหนึ่งหกพัน
โลหนึ่งหกพันกีบเนาะอ่า
ลงเลยเนาะ
ลงนะตอนนั้นเจ็ดพันตอน
โลหนึ่งหกพันกีบแล้วก็
ก่อนนั้นหกพัน
อ่า สองกระสอบ ได้หกสิบห้าโลสองกระสอบ สี่กระสอบก็ ร้อยไรร้อยร้อยร้อยสามร้อยสามสิบโลป่ะ
มันแล้วแต่กระสอบใหญ่กระสอบน้อยเพราะ
แล้วแต่ว่ามันซ้ำกันนะ สองกระสอบอ่ะ เฮ้ย โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อเพิ่นเกเข่าบุ่นบุ่นมาพุ่น เนาะ เป็นคนเกเข่าพี่น้องเลย เนาะ
เห็นเขาว่าให้ว่านี่มีแต่กระสอบสี่สิบ
อืม โอ้ โอ้โอ้ ให้หล่าคือเบิ่งคักแค่ลูก
ไปเอาห้อยผ้าไปใส่ว่าเหรอ
ฮะ ยิ้มลูกคอ
มาละ งงมาลูกอ้าแนมสงสัยตะกี้
งงบ่ลูกวะ ฮะ
ตอนนั้นปันพาไปตอนนั้นยังบ่จักหยังเลย
เออ เออ
บ่ได้มีเงินเฮ้ยไปซื้อเฮ้ย
เออไปชื่อบ่ ว้าวคือผู้ดูเจ๊ใหญ่
สบายดี
เจ๊ใหญ่
ก็ไปซื้อแล้วใหญ่โต ใหญ่โตแล้ว
เจ๊ใหญ่พี่น้องเอ้ยไปเจ๊ใหญ่ยังเป็นยังเนาะมื้อนี้
ใหญ่โตแล้วนักรถนี่
อืม
ใหญ่นักรถนี่แหละ
เอ้ยก็ชอบที่ชมลายที่เคยนะ
เอาเอาช่วงเช้าๆนี่เพิ่นสิ
น้ำโสมใหญ่ไปไกลก็ได้ลาย
เก้เข้านะพี่น้องเอ้ย
อีกอย่างหนึ่งรถปั่นเนาะ
เนาะ ไปขายพี่น้องเอ้ย
มันเปลืองโซ่มัน
สบายดีพี่น้องเอ้ย
เปลือง
ตอนเช้าๆนี่เพิ่นสิเก้เข้ามาขึ้นเหล้าพี่น้องเนาะ
ยับเลยพอ
เก้เข้าขึ้นเหล้าเอ้ย
มันบ่ฮ้อนเลย
เพราะว่ามันยังอากาศเย็นแน่ อืม
อุตส่าห์อากาศเย็นอุตส่าห์พืช
อึ๊บอึ๊บ
นั่งลงแล้วก็ลูก ค่ะ
เอาลูกนั่งลูกนั่งดีป่ะ
โบนั่งรออยากยืนนอนรอ
ยืน
มันบ่เห็นหยังตินะ
เอ้ย
เดี๋ยวคอสงอกสงอกแล้วเนาะเดี๋ยวนี้
ดีใจได้ได้ขึ้นรถนี่
ไม่ได้รับจากรีบ
น่ะ
นั่งอีโดดนะ
อืม
นั่งไว้อีโดดบ่ลูก
อืม
อืม อืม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 
ทางโยกเลยลูกอ้าอยากนอนเลยเด้นี่เนี่ยไปขึ้น
ขึ้นรถจากนอนแล้วได้ดิ
อืม อยากนอนเลยเด้
โอ้ย
อืม
นอนนะบ่เฮ้ย
นอนแล้ว นอนแล้ว
ฮะ
อืม
เนี่ยมันทางบ่ เนี่ยมันสงอกอยู่
เนี่ยมึงหลังมาดูนะ เนี่ยเนี่ยมึงหลังเนาะ
ที่เนี่ยเนี่ยมันอ่างทองนะ
เอ้ยเบิ่งดูเบิ่งดู
ใช่
อืม เบิ่งดูลูก
น้องตุน น้องตุน
หึ
เอ้ย
โอ้เพิ่นเกเข้าพี่น้องเอ้ย้
อ่ะเอ ยพี่ไทย
โอ้ แต่ละคนเนาะ
อาจู
มีแต่แกเข้าอันนี้
อาจู
ไล่หลังกันนี่ยันเพิ่น หากันแก้ได้นี่นะ
ย่านว่าหลูจับแหนเลยย่านว่า ย่านเนาะ
โอ้ เข้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยามนี้แล้วเราไทยคบกันเนาะ
โอ้ยามนี้รถไถลายขนาดไหนพี่น้องเอ้ย
คบกันอัน
เนาะ
อันทาง
อืม
ทางอันน้อยๆเจ้าเอ้ยเจ้า
นี่ก็บีแตกนะ แก้ลาย เนาะ
เติมลม
อีหลายยังนอนบ่ลูกตรงนี้
เห็นไหมลูก
เติมลม
แม่พระเจ้าไม่ค่อยไป
เติมลมมาลูกไว้ไว้
ไป อึ๊บ
แนมพยักแนมมือข้างหลัง มันจะดุดได้หลาย
อืม ทางยากหัวโลนปุได้ลูก
เมาบ่ลูกเมาบ่
อืม เอ้ย
ตัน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 มาเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า โยกอ่ะ ฮ่า
เห็นหลานมันได้จังเลย
อืม โยกแล้ว โยกแล้ว เอ้ย
ไม่ได้มีผมเลยสิไป
เฮ้ย
ไม่ได้มีผมเลยเลยก็ขออีก
ฮะ ฮะรับเฉย อ่ารับมาลูก
เครียดได้ดิ
รับมาลูกป่ะ รับป่ะ
ใช่
ขี่รถเดินลับได้แล้วก็
ฮะ
เว้าสิบปีก็บ่ลืม
เฮ้ย
อันไปเว้าแต่มือบ่เห็นนะ
เฮ้ย นางเอ้ย อย่ารับได้ลูก
ขี่รถแล้วมันฟินมาลูก ฮะ
เย็นบ่อากาศเย็นยังเย็นบ่ลูก อ๋อเพิ่นก็เริ่มปลูกหมูแล้วนี่ ปลูกบักหมูหมักแตงพี่น้องเอ้ยเอาแล้วเขาแล้วเพิ่นก็ ปลูกบักหมูหมักแตงต่อ เกี่ยวนี่แต่ละคนนี่คือสิแล้วบ่แล้วเนาะแต่ว่าเหลือแต่ปั้นเนาะ
เอาแล้วเพิ่นแล้ว
ฟันกันก็จบแล้วบัด
ทำมาแล้วก็คือฉีมามาลงพื้นมาเลย
ปั้น ปั้นแล้วพี่น้อง ผู้ใดอันนั้นอัน เฮ็ดขายก็ ยังบ่ทันเอาเข้าขึ้นเล้าครับ เอาไปขายก่อน เนาะ
ตัวมันมีน้ำหนักเลย
อ่าขายตอนอันว่าอันเข้าใหม่ๆเนาะลูก เอ้ย อืม สาว ตั้งแต่โดดนะพี่น้องบ่ได้พาเพิ่นมาข้างนอกโดดไหนเด้
ตั้งแต่สิบสิ้น
อ่า นี่พาออกตลาดพี่น้องเอ้ยซื้อของกินก่อน ขึ้นเหนือแล้วนะลูก
เป็นเนื้อมื้อใด
มื้อสองมื้อนี่นะนี่
เสร็จแล้ว
อ่าบ่เกินมื้ออื่นมื้อละ นะลูก เตรียมเครื่องคือ
ยิ้ม
ว่า อีหล่าก็อยู่กับแม่อีกคือเก่ากับพาอีก เนาะ
แม่และลูกแม่นะลูก
เอ้ย ฮะ
แม่
อืม ว่า กระมั่มมันนี่
วิ
ว่าลูกว่า กระมั่มบ่
ลูกใช่
หืม
งงว่ะ
ว่า เห็นหน้า เห็นหน้ามันยิ้มมันแย้มได้เฮ้ยนี่
เย้
หืม
เย้ใช่ลูก
รถมันตีงบ่ลูกแล้วยิ้มบ่ได้บ่ ฮะอ่ะอ่ะ
เนี่ยเกี่ยวกัดลิ้นแล้ววะ
อ่ะ หืม นี่แต่สิรับมันนะ
จริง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 
เออ เพิ่น
เออสินอนนะบ่ลูก
เออเดี๋ยวบ่ได้ชนหยังนะเพิ่นมีแต่สิรับมันนะ
มันนั่นไปหมดเลยไปยอมอยู่ลีอ้ายเป็นว่านึกโอ้กระตุ้น
อืมอืม อ่า อ่า
เอ๊ะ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 
อ่า รับตาชึ่งๆแล้วนี่
ไอ้ดังเลยคนเดียว
รับแล้วพ่อ
ว่าหมักเขียวๆไงเฮ้ย
อึ๊บ
ตอนแล้วไม่ได้กินหมักเขียวหลายปีเลย ไปกินที่เราไปบอกไปเอา
อึ๊บ
เออ
เพื่อหวยเนี่ย
อึ๊บ
แกกินปากแหลมปากดำ
อ่า
บ่ได้กินเด้เป็นไง
ไปไปพี่น้องเอ้ย โอ้หากะฮอด
กินกินสมกันเนาะหมักงอกเนาะ
อ่าเฮือนบ่เตียง
แซ่บเลย
พี่น้องเอ้ยเนาะ อึ๊บอ้าวดู งัวควายเพิ่นก็เริ่มปล่อยได้เนาะ แล้วข้าวแล้วน้ำนะ
ดอกเฟืองเริ่มแห้งแล้วป่ะเนี่ย
เบิ่งยามนี้ก็มันสิเหี่ยวเฉา เบิ่งหน้าฝนนี่
ใจหายแบบอัดมายืนอันลม
อ่ามัน
บ่อยๆนะเนาะ
มันก็สิ ชุ่มชื่นพี่น้องเนาะอ่ามีชีวิตชีวามัน ป่าหญ้า เขียวยามนี้มันก็แห้งแล้งแล้วได้พี่น้องเอ้ยแตกต่างกันแล้วได้ เนาะ หน้าฝนกับหน้านี่นะ อ่าตัว
มายังไงคือโมงได้สำนัก
เฮ้ยดีๆบ่ได้อยู่บ่ นอนในบ่
อยู่ดีนอนอยู่เพื่อนนอน
นอนเฮือนในบ่
เออนอนอยู่ข้างในแม่นอยู่
เออ เอาหลับอีดีบัด
เพราะว่าเฮือนในมัน
ลูกสาวกัน
ฝะมัน
อืม หลับดีเลย บ่ได้ไปฮอดไสอยู่หลับเลย
จังหวะไปบ่อยู่รถช่ำแจ็คเดือน
หือ จังหวะ เจ้าให้จักติ
เออ
บ่รู้
อยู่กับอุ้มไปน้ำแล้วเหรอ
อยากย่างจักเดือนนี้ แอะทางนั้นแอะทางนี้เด้อ
อืม
จอดรถนี่ก็แอะแล้วแดนี่นะ
เออมันบ่ได้อันคือเราทำยังน้อยได้ยืนในรถก็ได้
อืม
จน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 ขึ้นรถแม่นอนเนาะลูกชาวด่าแม่นี่
อืม
ไอ้ไม่ตู้กับประตูไว้สิแม่ทอง
อืมไม่ได้หอมซ้ำ ไม่ได้หอมซ้ำเลย
ใส่กับไปกันเนาะภูมิต้านทานอย่างไร
อ่า
อยู่แต่ในเฮือนเดียว
เอ้ย เอ้ย
มีภูมิต้านทาน
เอ้ย
กินยังก็กินแล้วจับแก้วก็จับแล้ว
เอา เอ้ย ธรรมชาติบ้านนอกเขาไปใส่ก็ได้
เอาธรรมศาสตร์เลย
อ่า เขา
หอมมันหลายเดี๋ยวมันชี แพ้ขี้ฝุ่น
เฮ้ย
แม่นเด้
เฮ็ดขี้ฝุ่นบางได้ปล่อยมันเล่นเลย
ทันได้ใหญ่ทันได้เล่นได้นี่ ขี้ฝุ่นนี่กินแล้วแหละนี่ ดินขี้ดินนี่กินพร้อมนี่ใหญ่
ส่วนมากเด็กบ้านนอกฮะน่ะบ่มักแพ้ฝุ่นแพ้หยังดอก
เอา
ต้านทานแบบว่ามันได้รับแสงแดดแบบนั่นเอง
แม่ บ่มัน มันขึ้นมาแต่เกิดเลยเด้
อืม
เออเอาดอก
อืม
แพ้ฝุ่นนี่ก็ไปยากได้เอ้ย
อ่า
โอ้
เอา
ยากอะไรผู้ดังแดงจามเป็นจามนะ
พี่น้องเอ้ย อืม เดินทางก่อน
มันนอกมัน
เอามา ตื่นเรียบร้อยมาหอดตลาดมาตื่นพี่น้องเอ้ย บ่ลุ
อยากลงไปรอน้ำแม่บ่ลูกนี่
เอ้ยเฮ้ยวะ เฮ้ยวะลูก
เดี๋ยวอยู่กับกาบกับพังกับกับกับกระพอจะเด้อ
เอ้ยฟังกับก้าวกับพ่อนี่แหละ
ยิ้ม กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองตากระจ่องได้มองพระในคลองมีหอยปูบ้า
มาลูก อืม เอ้ย อ่า
เสียปากไว้ใจวะ
<laughs> เฮ้ย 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 ว่า นี่ลูก
บ้านเฮา ว่าซ้ำ
หืม มายืมพ่อมา มา
อาทองกับเคยพาไปเลย
โอ้ไปละสองคนเพิ่นลุยลุยไปพี่น้องเลย
พี่กับลูกน้องได้คนหอด
เออ
พี่กับลูกน้องเพิ่น
เฮ้ย เฮ้ย ว่า เอ้ย
จะอยู่ในพ่อบ่หรือจะไปนำแม่
อยู่น้ำพ่อนี่แหละ มาลูก ไปไปซื้อของเขาเดียวเด้อ
โดย
นี่ล่ะอย่าให้นะลูกเด้อ
จำให้โทรหาแม่เด้อ
เอ้ย
มีข้าวแล่นมาเด้อ
มามามาไป มา มา
อ่าอีหล่าอย่าให้เด้อ
มาอยู่กับพ่อมาลูกมา
ไปน้ำพ่อเด้อ
มา มา
นี่ที่ไหนพ่อมาขี้โดดอีกได้จำดุฮะ
ฮะ เอ้ยเอ้ยให้บ่ป้ามาได้นี่
นะ
บ่ป้ามาได้นี่ มาลูกมา มา เอ้ยกระตุกกระตาน้อยพอนี่นี่
อาย
อืม
อาย
กระตาน้อยพอนี่อันนี้นะ เอ้ยเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เอาขึ้นแล้วว่าเบรกเบือ
อืมพี่น้องเอ้ย เอ้ยตุ๊กตาน้อยนี่นี่นะ
ยุงกัดแก้มหน่อยสิไปย่างไปถามมันเซเว่นน้ำสิมีขายบ่
อืม โอ้พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูลูกเบิ่งดูนี่ เบิ่งดู เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะมั่มของพ่อดินี่อีนอนบ่เฮ้ยนอนบ่เฮ้ยเฮาบ่อย่าเปิดกระจกลงครับแสงแดดก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันอ่าสิได้รับไออุ่นมันอากาศลมหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าตัวอ่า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 อืมฮะเฮ้ยนี่สิบ่ได้พาลูกหวนบ่นี่พี่น้องเอ้ยอ่าเอ๊ะ <laughs> เลยจอดจอดรถบ่รู้ไปสิเอวะว่ามึงรู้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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสิหายวะเฮ้ยสิหายว่า
ว่ามีว่าเงินหน่อยหาพัน
เออเบิ่งหน้านี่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 ห้าพันเสียค่าปีรถพี่น้องเอ้ยจอดรถห้าพันกีบอ่าฮะ เอ้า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 บ่รู้ว่าเออเอาเอาเบิ่งลูกสาวพี่น้องเอ้ยโอ้หืมหืมอืมอืมเอ้ยตึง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 ใหญ่แล้วลูกสาวพ่อใหญ่แล้วอันนี้ลูกสาวพ่อใหญ่แล้วอันนี้บ่รู้ <laughs> จอดรถมันตื่นแล้วนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นมักขี่รถแล้วมันหลับแต่ไหนมาเริ่มแบบว่าถ้าว่าถ้าว่ายังน้อยเพิ่นก็หลับมามันฮอดมันตื่นเนาะโอ้ห่วงนอนเลยข่าวว่าบุญก็เอามาแล้วพี่น้องอยู่ในหลังรถปุ๊อ่าสีเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเมื่อก็สิให้เพิ่นอ่าแพ็คใส่ถุงเลยพี่น้องเนาะอ่าใส่ถุงเลยแล้วก็บ่บุญก็จังสิเอาขึ้นไปพุ่นแหละพี่น้องน่าจะเป็นมื้ออื่นหรือมื้อฮื้อเนาะสิพากันเดินทางขึ้นเหนือพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้ยังเตรียมของอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ละคนแต่ละคนก็อ่ามีแต่สีเข้าเอาแบบจากครอบครัวเลยพี่น้องเนาะบ่ได้มีอ่า เงินแบบผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องบ่าวบุญไปรอบนี้ก็ได้มีแต่สีข้าวไป พอได้แจกจ่ายเพิ่นพี่น้องเนาะผู้ที่ว่าเพิ่นบ่มีกินนั่นแหละ เอ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยเอาดูอ่ะ นี่นี่ตุจ้าตุจ้ายังนี่ตุจ้ายัง อีหลาตุจ้าอีหลาตุจ้ายัง ตุจ้าบ่นี่นะ ตุจ้าบ่นี่นะ ฮะอันนี้ว่าเพิ่นเอิ้นตุจ้านะ หืม บ่รู้ <laughs> ว่า หืม เฮ้ย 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 โอ้ย ว่า ว่าดูว่า เอ้ยนี่นะ หืม ว่า เบิ่งหน้าพ่อบ่ หืม ฮะ ว่า หืม ยื้อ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 นะ นะ นะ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 เอ้ย นี่พี่น้องเอ้ยแมม เอ้ยอ่าโอเคจ้ะบ๊ายบายก่อนพอจะจบคลิปแล้วเด้อนี่ เนาะ โอเคพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้ก็ อ่ามาบุญก็สิขอลาไปเพียงแค่นี้ก่อนพี่น้องเอ้ย หยอกกับลูกสาวนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> ระหว่างแม่เพิ่นไปซื้อของ เนาะ เอ้ย <laughs> เอ้ย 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 เอ้ยอ่ะไปไปไปเสร็จแล้วบ๊ายบายกันเนาะ นะลูกเนาะ นะ นะ เบิ่งคักนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งยังนี่ อีหล่าเบิ่งยังคักแท้นี่ หึ อืมอ่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ก็ขอบุญขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนก็ไว้พบไปเจอกันคลิปหน้าอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องนะสำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้วพี่น้องเนาะ เอาลูกสาวกันไปพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องกันเบิดสุขุสุขคน อ้าวเอาเอาเบิ่ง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 โอ้ยเนาะ